เซนเตอร์อีกคนหนึ่ง มาที่โดนพี่กันตัดฮะลูกนี้ พี่บอย โอ้โหจิกจักเลยแต่โดนสกัดได้มาที่พี่กันพี่กันง้างซ้ายยิงโอ้ประตูปัดฮะลูก พี่กันเปิดโค้งๆมาเสาสองมังฟิตโมงเนี่ย บอยให้สั้นๆกับทุ่มมาให้กับเจ้าเวน มึงลิดคอร์ดเข้ามามีคนหรือเปล่าบางยัดมงเรียบโอ้โหเจ้าเบสกับเจ้าบอลโอเคลูกนี้เจ้าบอลให้เจ้าเบส มาบังวามาบังฟิต พี่กัน19ให้กับ27 27เล่นกับ29ยังไงลูกนี้ ออกหรือเปล่าฮะลูกนี้ยังไม่ออก27ไม่ผ่านพิลิตฮะพิลิตยังเอาบอลมาได้ พิลิตยังบังอยู่ฟ้า หมายเลข3คืนมาที่ กองหลังโอ้พี่เว้นเอามาได้ลูกนี้ลงยิงเซฟโอ้โห ได้ซัดมาเล่นกับ หมายเลข8หมายเลข8เล่นกับหมายเลข9พี่ไม้ติด ดักไว้ได้ไปที่บางยัดคืนลึกมาที่พี่เบียร์ ติดพี่บอย พี่บอยให้กับพี่เว้นยังจะไปเองลูกนี้หนีมาได้ให้กับพี่บอยพี่บอยหลุดมาทางขวา หักเข้าในมา พี่บอยพาจี้ไป ฟาวหรือเปล่า พอมาที่เสาสองโอ้โหสกัดออกไม่ได้ พี่กันโดนบี้อยู่ พี่กันเอาบอลไม่ได้ บางอย่างเล่นกับพี่กันสวยมากลูกนี้ยังไง29โอ้โห8หมายเลข8เล่นกับหมายเลข9กระเบสดักไม่ได้อยู่ที่พี่บอย พี่บอยคืนมาพี่ไม้พี่ไม้ให้สั้นๆมากับบางวา บางวาออกถึงกว้างให้กับพี่กัน กันเล่นกับบางยัด ยังไงบางยัดลูกนี้พามา ไปลูกนี้ ครอสได้ฮะให้เจ้าเบสก่อน เจ้าเบส เดี๋ยวพี่บอยพี่บอยให้กับเจ้าเบสเจ้าเบส เบแบบพี่ฤทธิ์แทงให้ พี่บอยให้มากับพี่กัน พี่กันมองตัดยัดบางยัดได้อยู่บางยัดให้กับบางฤทธิ์คอสมาเสาสองโอ้โห พี่กันโยนขึ้นมาเรียบร้อยลูกนี้ครับบังฟิตครับโมงเน้นๆ เข้าไปเลยฮะ บังวาพาบอลขึ้นไป บังวายกลูกนี้สวยมากพี่เวนแตะไปได้ลูกนี้จุดโทษ ย่องเข้าไปยิง ทางขวาประตูเรียบร้อยครับลูกนี้ มาทางกว้างโอ้โหให้ไม่ดีลูกนี้พิลิตตัดได้ไปแล้วยังไงลูกนี้ยิงโอ้โหให้มาด้านในเบสเอาบอลลงดิเจ้าบอลให้กับพี่กัน พี่กันตัดมาลูกนี้คัดมาโอ้ผู้รักษาประตูยังไม่ได้อยู่ในบอลยังเป็นของอัสลาน14จึกจัก ยังไงลูกนี้บางวาอ่านไม่ได้โอ้โหเข้า เจ้าเบสโยนเข้ามา พี่เวนหลุดมาถึงพี่ไม้ พี่บอย พี่บอยพาเข้าในมา บอยง้างซัดลูกนี้